อืม
อ่ะ นี่นะคะทุกคน ก็คือแอปของเราที่เราทำกันเมื่อกี้
อืม
แต่ตะกี้มันก็สั่นอ่ะเนาะ
อืมเมื่อกี้มือสั่นนะถ่ายใหม่ให้มันดี
อืมเพราะว่าเราถ่ายก็คือพ่อถ่ายแบบนี้ แล้วมันก็สั่น
ๆอืม
อืม มันไม่ได้ไง
อ่ะ อ่ะ
นี่ ก็จะเป็นแบบนี่
อืม
ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าไอ้เหลี่ยมๆเนี่ยคืออะไร ทุกคนรู้ไหม
อืม อ่าไม่รู้ไม่รู้ป้าไม่รู้อืม
ถ้าไม่รู้อุ๊ย ถ้าเราท่องเราท่องไอโฮมได้แล้วสมมติว่าหนูทำป้าอ่ะ
อืมอ่ะ
ผู้ชมลองคอมเมนต์มานะ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องปิดก็ได้อย่างนี้ก็ได้เราเราเรา
อ่าฮะ อ๋อ โอเคโอเค
สมมติสมมติเลยอ่ะ
ได้เลย
อ่ะ home
Home. Home.
H O M E home
ก็บ้านใช่ไหมคะทุกคน
อ่า
อ่ะ ถ้าท่องได้แล้ว กด
เนี่ยข้างบนข้างบนนี่เขียนอยู่ว่าจำได้เห็นไหม
ชึบ นี่ ใช่
อ่า
จำได้ที่ค้นหาคำศัพท์ <laughs> ไม่ใช่
อ่า อ่า
ไม่ใช่ทุกคน
อ่า อ่าโอเค
อ่ะ
ต่อไป
อ่ะ ต่อไปล้างความจำ เอ้ย อย่าเพิ่งดิ อันนี้นะคะทุกคน
อืม
ถ้าพอท่องได้แล้ว สมมติว่าท่องได้เยอะมาก อ๋อ <laughs> ท่องได้เยอะแบบเยอะมาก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 
อืม
ถึง dining room เลยดีกว่าเอกลักษณ์
อืมอืม โอเค
อ่ะ สำหรับที่เราไปอยู่ปสามแล้ว เรา เราท่อง เรายังจำไม่ค่อยได้ แต่ตอนปสองเนี่ย มันจำได้ใช่ไหม
อืม
กด yes นี
น้องก็ อืมอันนี้ล้างความจำ
่ ใช่ ส่วนอันเนี้ยคือสลับลำดับ มันก็จะมั่วไปหมดเลย
อืม อืมก็คือ
มั่วไปหมดเลยไม่รู้อะไรเลย
บางคนบางคนชอบจำว่าคำศัพท์ตัวเนี้ยมันจะต่อสมมุติจำได้ว่าไอ้คำว่าลาก่อน
เอ
goodbye แล้วก็ชอบจะจำต่อว่าอ๋อคำต่อมามันต้องแปลว่าขอบคุณใช่ไหม
ใช่ทุกคน
อ่า ถ้า ถ้าแบบเด็กบางคนชอบจำอย่างนี้เราก็สลับลำดับแกล้งเขานิดนึงใช่ไหม
อืม <laughs> ใช่
อ่าแล้วเราถ้าอยากเล่นกับพ่ออ่าก็ปิดเลยซ่อนคำแปล
อ่าซ่อนคำแปลเออ
อ่า
สลับลำดับ
อืม
อ่ะ อันนี้คือเราไม่รู้นะคะทุกคน
อันนี้
คือพอเรากดแล้วมันกลับมาเรียงเหมือนเดิมเลย
ใช่ใช่ใช่มันจะสมมติอันนี้อันนี้ทำให้ดูอันนี้จำได้จำได้แล้วจำได้แล้วแล้วถ้าเกิดเรากดตัวนี้ก็คือติ๊กคำว่าคำที่จำไม่ได้เท่านั้นมันก็จะโชว์คำที่จำไม่ได้เท่านั้นอ่า
คำที่จำไม่ได้ จำได้ละ อ่าฮะ ใช่ ส่วนล้างความจำก็นี่
แต่ถ้า อ่าถ้าเราอยากแบบท่องจำได้หมดละแล้วเราก็อยากมาท่องใหม่เราก็มาล้างความจำตรงนี้
เออ ใช่
อ่าใช่ไหม
อ่ะ คือเราเอาไปสามละ อันนี้คำที่จำไม่ได้ก็อธิบายไปแล้ว
อืม อืมโอเค
แล้วก็มาซ่อนคำแปลตะกี้ที่เราซ่อนนะคะทุกคน
อืมอันนี้
เนี่ย
Hi.
อ่ะมันแปลว่าอะไร
อันนี้คือ
ทุกคนลองคอมเมนต์นะ
อันนี้คือเรา อันนี้คือเราอยากประมาณว่ายังไม่ต้องท่อง
อืม
แต่เราอยากให้รู้ให้ให้ให้
ให้รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
มันแปลแล้วว่าอะไรเฉยๆอ่า
อ่ะ อย่างเช่น
ใช่ไหม
อ่ะ ป๊าห้ามดูนะ
อืม
ป๊าห้ามดูนะ
อืม
หนูกดชึบ เอา
Good goodbye.
Goodbye แปลว่าลาก่อนอ่าถูกไหมอ่า
อ่า อ่าลองดู
ทดสอบ โอเคถูกอ่าโอเคก็น่าจะประมาณนี้ไหม
อ่า ถือ อืม เดี๋ยวเรามาเล่นกันก่อน
อืม อ๋อเล่นกันก่อนนะเล่นอะไรเล่นอะไร
มา เล่นกัน อ่ะ เราจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะคะทุกคน
อืม
อ่ะ ป๊าให้หนูเลื่อนไปทางไหนป๊าบอกเลย
อืม เดินไปทางไหนหมายถึงยังไง
ไปถึงแบบป๊าบอกว่าข้างบนหนูก็ขึ้นแบบนี้
อ่าคือข้างบนอ่ะคือข้างบนอ่ะอ๋อแล้วแต่ให้ป้ากดเหรอใช่ไหม
ข้างล่างก็แบบนี้ อ่ะให้ป๊าเลื่อนไปเลยดีกว่า
ให้ป้าเลื่อนเลยนะแล้วให้ป้ากดเองนะแล้วยังไงหนูจะอ่า
อ่าฮะ ใช่
Pencil.
Pencil ดินสอ
อ่าต้องท่องต้องเอาคำไอ้สะกดด้วยไหมยังไม่ต้องเนาะ
อ่ะ ยังไม่ต้อง
โอเค
คือเราทำอันนี้อยู่ นี่ซ่อนคำแปล
อืม อืม
อ่ะ ทุกคนดูนะ
อืม
ถ้าเราซ่อนคำแปล เราไม่รู้ว่า ไอ้ pencil sharpener เนี่ย มันแปลว่าอะไร
อืม
อ่ะ กด นี่ที่เราดินสอนั่นเอ
นี่ ที่เราดินสอโอเคมือบังไปนิดนึงอ่าอ่ะ
ง ถ้า แต่ถ้าใครเนี่ยอยากได้นะทุกคน
อืม
เข้า
เพจโต
วิ อ่ะฮะ
อืม
Play Store อืม ช่องอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เลยว่าช่องอะไรแต่ถ้าอยากดูไปเลยว่าเราท่องได้ยังไง
เฮ้
หรือว่ามันทำมาจากอะไร
อืม อืม
ก็กดไปที่ YouTube
ใช่
เขียน youwichayen เอ้ย youwichayen ดิ
ใช่ใช่
เออ
อันนั้นช่องเรา
ใช่
โอเค subscribe ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดด้วยนะ
อืม
<laughs>